สวัสดีค่ะยายพรสวีเดนมาอีกแล้วจ้ามื้อนี้ยายพรสิมาเก็บเนื้อเข้าตู้เย็นพี่น้อง วิธีเก็บของยายพรก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้ะ เฮ็ดแบนๆใส่ถุงพลาสติก เก็บใส่ช่องฟิตไว้เนาะจ้ะ ทำแบนๆบางๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องเวลานั้นเฮาเอาออกมาเฮ็ดอาหารมันก็สิแห้งง่ายโอ้มันก็สิละลายง่ายเนี่ยยายพรซื้อเนื้อมา2แพ็คเนาะ2โลแพ็คละโลแหมพี่น้องทั้งหมดน่ะ4โลเนาะอันยายพรก็แบ่งครึ่ง แบ่งถุงละครึ่งโลจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีแบ่ง ง่ายๆพี่น้อง ถ้าเฮาแบบว่าเฮาซื้อมาหลายแม่นบ่เฮาแบบว่าอยากแช่แข็งไว้เพื่อ มันสิเบิดอายุจั่งซี้นะเฮากินบ่ทันเฮาก็คือใส่ถุงพลาสติกไว้ ใส่ถุงพลาสติกไว้เราก็ทำเป็นบางๆนะคะ จะ แบ่งใส่ถุง แล้วแต่นะคะเราจะทำอาหารขนาดไหนปริมาณเท่าไหร่เราก็ใส่เราก็เอาใส่ถุงไว้ขนาดนั้นนะคะแต่อันนี้ยายพรทำอาหารแต่ละครั้งคือครั้งละครึ่งกิโลใช่ไหมคะ ยายพรก็จะแบ่งใส่ถุงครั้ง ถุงละครึ่งกิโลค่ะ 5,000 กรัมเนาะถุงหนึ่งเนี่ยเพราะโลหนึ่งมันก็1,000 กรัมเนาะนี่แหละ ยายพรก็จะใส่ไว้อย่างนี้ทุกครั้งเลยที่ซื้อกับข้าวมา ไม่ใช่ ซื้อหมูมาเยอะๆใช่ไหมเราก็จะทำอย่างนี้ไว้ เนี่ยจ้ะ เราก็จะกด ให้มันแบนๆเวลาเราแช่แข็งแล้วเราเอาออกมาเราก็จะ ไม่ใช้ไอ้อะไรนะใช้เวลาไม่นานมันก็ละลายค่ะถ้าเราใส่เป็นก้อน เอาเป็นก้อนใหญ่ๆหรือใส่ทั้งแพ็คเป็นโลเลยอย่างเงี้ยเวลาเราออกมาทำอาหารมันก็ยากใช่ไหม กว่ามันจะละลายอะไรเงี้ยก็ใช้เวลานานเราทำแบนๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยเราก็ใช้ถุงใช้พลาสติก หนังกระติก <laughs> หนังยางรัดก็ได้หรือที่ ไอ้นั่นน่ะไอ้ที่รัดถุงแต่ว่ายายพรก็เอา ถุงพลาสติกเนี่ยมัดไปเลยประหยัดไปในตัวนะคะ เนี่ยค่ะ แม่บ้านต่างแดนคิดว่าทุกคนก็ทำกันอย่างนี้ค่ะ คือมันจะง่ายสำหรับเราเวลาเอาออกมา เพราะว่าที่นี่มันบางทีช้อปปิ้งทีหนึ่งเราไม่ได้ช้อปปิ้งบ่อยๆเนาะ เหมือนกับแบบว่าบางทีบ้านอยู่ต่างจังหวัดไกล ซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ย ไปบ่อยๆมันก็เปลืองน้ำมันใช่ไหมเราก็คือ ไปซื้ออาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยเราซื้อมาเราก็จะ เก็บแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ 4 โลก็ประมาณ 8 ถุงเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเก็บในช่องฟิต เก็บแช่แข็งไว้ เนี่ยบางๆอย่างเงี้ย บางกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ค่ะ เนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะไปแช่ในตู้เย็น แช่เก็บช่องฟิตไว้ เราก็จะเก็บได้นาน เนี่ยขนมปังก็เก็บได้นะคะ มันจะหมดอายุอย่างเงี้ย เรากินไม่ทันเราซื้อมาเยอะเราก็ใส่ฟิตไว้เลย เวลานั้นเราก็เอาออกมากินมันก็ สดใหม่ นี่แหละค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ